สวัสดีครับ กับผมนายมนตรี หนูอ่อนอยู่บ้านเลขที่ 169 หมู่ที่ 3 ตำบลโคกสัก อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง เป็นเจ้าของแปลงโคกหนองนาโมเดลนะครับ ในพื้นที่หนึ่งไร่แห่งนี้ เมื่อก่อนในพื้นที่หนึ่งไร่แห่งนี้นะครับ ก็มีที่อยู่อาศัย แล้วก็ปลูกพืชผัก 2 ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกก็คือ ใบมะม่วงหิมพานต์เก็บยอดไปขายที่ตลาด ชนิดที่ 2 ก็คือใบมะกรูดนะครับ ก็เก็บยอดไปขายที่ตลาดเหมือนกัน ได้สัปดาห์ครั้งละ 300 ถึง 400 บาท แล้วก็แรงบันดาลใจนะครับที่ได้ทำ โคกหนองนาโมเดล และก็สืบสานต่อยอดอยู่ทุกวันนี้ก็คือจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ พระองค์ก็ได้ทรงคิดค้นนะครับ หลายๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องน้ำและอื่นๆนะครับ เป็นพันเรื่องหมื่นเรื่องแสนเรื่องทำไมต้องทำโคกหนองนา นะครับ ถ้าพี่น้องได้เข้ามาชมในพื้นที่หนึ่งไร่แห่งนี้นะครับ โคกหนองนานี้ก็จะมีป้ายยินดีต้อนรับ มีป้ายบอกสถานที่ว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับ แหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำก็มี การเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ ในกระชัง ลอยน้ำนะครับ แล้วก็ปลาบ้านๆให้ปลูกมันก็ได้นะครับ เป็นนาผักบุ้งก็ได้ นาบัวก็ได้ ที่นี่ก็มีมะพร้าว มีมะม่วง มีกระหนุน มีทุเรียน อีกเยอะแยะมากมายในพื้นที่หนึ่งไร่ที่จะแซมตรงไหนได้ก็แซมนะครับ ความสุขที่ได้ในการทำโคกหนองนานะครับ ก็ลูกภรรยานะครับ ก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกันปลูกพืชผักในช่วงเย็นก็ดีนะครับ ช่วยกันรดน้ำในการปั่นจักรยานเรียกน้ำนะครับทาง โคกหนองนาเราก็มีนะครับ ปั่นเรียกน้ำก็มีพืชผักนะครับ แบ่งปัน ด้านหน้านะครับ เมื่อพี่น้องขับรถผ่านไปผ่านมาก็สามารถ ที่จะเก็บพืชผักนั้นได้นะครับ เช่นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ก็มีนะครับ ยอดชะอมนะครับ ยอดชะโดน ในพื้นที่1ไร่แห่งนี้ก็แบ่งออกมาเป็น 30 30 30 แล้วก็ 10 30 แรกก็คือเป็นแหล่งน้ำ30 ที่ 2 ก็คือนาข้าวนะครับ30 ที่ 3 ก็คือพืชไร่พืชสวน เป็น ผักยกแคร่นะครับพืชผักยกแคร่ยกขึ้นนะครับในการใส่ปุ๋ยอะไรก็ให้นะครับมีการปลูกผักกาดขาว ผักกวางทุ่งหรือว่าผักอื่นๆก็อีก 10นะครับก็เป็นที่อยู่ อาศัย ตอนนี้ก็ขุดมา 2 ปี ก็ได้ รายรับรายจ่ายก็เยอะอยู่นะครับ ก็วันละ 500 ถึง 1,000 บาทนี้ยังไม่ขาดนะครับไม่ขาด 500 อย่างต่ำเลยนะครับมีการขายกบ นะครับขายกบขายไก่เป็ดนะไก่เป็ดไก่ครับเป็ดเนื้อ นะครับแล้วก็พืชผักก็นำไปขายที่ตลาดชุมชนในหมู่บ้านของเรานะครับก็ถือว่ารายได้ได้ดีมากนะครับ500 ถึง 1,000 บาท ก็สามารถที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสของเราได้นะ ฝากนะครับผู้ที่สนใจที่จะทำโคกหนองนาโมเดล ในรูปแบบประยุกต์นะครับก็มาชมกันได้นะครับอยู่ที่ หมู่ที่ 3 ตำบลโคกสัก อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุงนะครับ
30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้